ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สี่หมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงินฝากนะครับเป็นแคมเปญประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับของธนาคารออมสินสามารถฝากได้ อัตราดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายรับไปเลย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภท ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนนะครับ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสาม ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดห้าสอง ต่อปี ระยะการรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ สี่ เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเผื่อเรียก ภาษีหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีหากเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ สี่ เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากมีความมีการแจ้งความประสงค์ไว้ณวันที่เปิดบัญชีนั่นเองนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือนนะครับ เงินต้น สี่หมื่น บาท สี่ เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดอกเบี้ยที่ได้รับคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าสิบหก สตางค์ อัตราดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีในจ่ายรับไปเต็มๆ สรุปเงินต้น สี่หมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าสิบหก สตางค์ เป็น สี่หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าสิบหก สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญไหนนะครับ ก็สามารถถามเข้ามาได้เลย แล้วก็กลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ กันได้ใหม่นะครับ ในคลิปที่ต่อไปนะ เดี๋ยวเราผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกัน ห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ